หอมนี่พิเศษเว้ยสีไม่เหมือนชาวบ้านพี่น้องโอ้ยกูไปอ่ะโอ้ ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยนะผมก็สภาพข้างหลังอย่างที่เห็นนะผมหลังจากที่เราได้เกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมก็ จะใช้วิธีของการเก็บเหมือนข้าวโพดนะครับเนาะยัดใส่กระสอบแล้วก็กลิ้งลงมาลงมาแบบนี้เลยนะพี่น้องเนี่ยผมอ่ะ แบบนี้อันนี้สวนสับปะรดนะฮะในส่วนนี้ก็จะเป็นสวนอ่ะ ที่เราปลูกข้าวไว้เนาะเนี่ยผมอ่ะ มันก็จะมีแบบนี้ทั่วไปเลยนะพี่น้องเนี่ยผมกระสอบ บางอันที่มันแรงแบบนี้มันก็จะลงไปข้างล่างแบบนี้เลยนะผมตรงตรงนี้มันเป็นพื้นที่ในการสะดวกในการกลิ้งลงมาแบบนี้ผมก็เลย อาจจะ เนี่ยผมจะจอดที่นี่แหละเนี่ยมันจะจุดจะหยุดที่นี่แหละผมโอเคนะผมเดี๋ยวเรามาดูนะผมที่ นี่นะฮะ จะลงมาแล้วนะผมก็ ถ้าแบบว่ามันกลิ้งลงมาแบบนี้แล้วก็เราเดี๋ยวผมนะผมก็จะขนจากมอเตอร์ไซค์ขึ้นภูเขานู่นอะครับเพื่อที่จะไปสีจากเครื่องของ ข้าวโพดนะผมอ่าเครื่องข้าวโพดนี่ก็สามารถสีได้นะพี่น้องมาผมอ่าแบบเนี้ย เหมือนข้าวโพดนะผมถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะผมก็คลิปไปที่ตัวไอที่ขึ้นด้านบนนี้นะผมวิธีการเก็บข้าวโพดของเด็กดอยก็มีอยู่นะพี่น้องเนี่ยผมอ่ะ นี่นะฮะ <laughs> ก็เนี่ยผมอันไหนที่มันมาสวยมันก็จะมาแรงแบบนี้แหละ เนี่ย <laughs> โอเค นี่นะฮะ เนี่ยพี่น้องโอ้โหแม่งตัวนี้โคตรซิ่งอ่ะพี่น้องเย้เคชิบหายแล้วรถเครื่องกูรถเครื่องกูพี่น้องไอ้นี่มันโอ้โห <laughs> ไปเลยนี่หมดละ <laughs> พี่น้องฮะ จังหวะนี้มันอยู่ในการไอ้นี่ด้วยเนาะ นี่ฮะ อันนี้ไม่น่ารอดอยู่แล้วโอเคจะประมาณนี้ผมโอเครู้สึกไงบ้างฮะ เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
ฮะ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากไหม
เหนื่อยมาก
โอ้โห
กว่าจะได้ กว่าจะทำออกมาเป็นข้าวได้แต่ละเม็ดนี่ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะพี่น้อง
เอาขอความรู้สึกของเด็กบนดอยหน่อยครับผมเป็นไงบ้างสภาพครับผมโอ้โห บอกเลยว่า
ถ้าเกิดว่ากินข้าวไม่หมดจานนี่ห้ามทิ้งแม้แต่เม็ดเดียวนะคะ ต้องกินให้เกลี้ยงเลยค่ะแล้วเพิ่งเพิ่งจะมารู้ตัวตอนที่เราทำนี่แหละค่ะ
ครับผม โอเคครับ
ว่ามันสุดยอดจริงๆ
<laughs> นี่ครับผม บุย ตัวนี้มาหาผมเว้ย โอ้ นี่เป็นไง กระสอบนี้พิเศษเว้ยสีไม่เหมือนชาวบ้านพี่น้องโอ้ยกูไปอ่ะโอ้
โอ้ก็จ้า你们手在多少年好多年嘞？
นี่ผมกำแพงนะฮะ สอบนี้โคตรสิ้นเลยวะพี่น้อง ไอ้นี่ไง
那是。
โอ้ โอ้ยะโอ้
哦，打打打打打打！
โคตรสิ้นเลยเลย
哦，能上来了哟。
ไม่ได้นะครับ ได้แค่สองอันนะครับ เออไปแล้วนะครับ ไป
ผมตอนนี้เราพร้อมแล้วเนี่ยผม สองสองสี่กระสอบด้วยกัน ไป เราจะขนไปไว้ที่นู่นอะ ไกลอยู่นะ มาฮะ เราจะมองทางแทบไม่ค่อยเห็นอะครับ ก็ต้องขออภัยในการที่ภาพมันสั่นนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าผมนี่ไง ขนแบบนี้โอ้โหเส้นทางฮะ เส้นทางบนดอยครับผม กว่าจะได้เข้ามากินนี่โอ้โหยากนะ นี่ต้องทรงตัวดีๆด้วย เนี่ยผมโอ้ และในจุดนี้ก็เราก็ต้องใช้สติในการที่จะข้ามไปทีเดียวให้มันล้วนนะฮะเพราะตรงนี้มันเป็นสะพานนั่นเองโอ้โหดูสิครับพี่น้อง โอเคไป เออ อ่าเกียร์หนึ่งครับผม แค่น้ำหนักตัวผมก็ถึงร้อยหนึ่งแล้วพี่น้อง เพื่อนบ้านเก็บหมดแล้วอ่ะนี่ครับผมกำลังเก็บกันนะฮะ ขึ้นได้พอดีฮะ เนี่ยผมโอ้ทางจะโค้งอ่ะพี่น้องดูดิดูดิโอ้ดูทางฮะแม่งโคตรโค้งอ่ะพี่น้องดูดิ เจ๋งไปเลย ดูนั่นสิครับพี่น้อง โอ้เฮีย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  เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมใช้ดูสภาพทางนะฮะตรงนี้ก็ไม่มีปูงละ นี่ไง โหทางขรุขระมากเลยฮะ ครับผมตอนนี้ก็เราก็อ่าแบบว่าพัดครับผมพัดนะอันนี้เข้านะพี่น้องผมขนเข้านะผมวันนี้เนี่ยผมนี่คือเรียกว่าอะไรวะเนี่ยยำสับปะรดหรือเปล่าเนี่ยผมสับปะรดนะฮะอันนี้คือ นี่มีน้ำด้วยนะฮะนี่ผมอ่า โอเคเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับผม อืม อืมอร่อยเว้ย เปรี้ยวๆหวานๆ อืม